สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับกับผมนายมงคลศรีสังขารเลขที่ ห้า section ศูนย์สอง ครับ วันนี้จะมานำเสนอวรรณคดีในสมัยอยุธยาเรื่องลิลิตพระลอ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เรามาติดตามกันเลย
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเมืองสองเมืองชื่อว่าเมืองสวงกับเมืองสอง โดยเมืองสวงมีเจ้าเมืองผู้ครองนครชื่อว่าท้าวแมนสวง มีชายาพระนามว่าพระนางบุญเหลือ ทั้งคู่มีโอรสพระองค์หนึ่งรูปงามมาก นามว่าพระลอ ส่วนเมืองสองนั้นตั้งอยู่ทิศตะวันตกของเมืองสวง มีเจ้าเมืองชื่อว่าท้าวพิมพิสาคร ท้าวพิมพิสาครมีพระชายาชื่อว่าพระนางดาราวดี มีพระโอรสนามว่าท้าวพิชัยพิษณุกร และมีพระธิดาสวยงามสดงดงามยิ่ง ชื่อว่าพระเพื่อนและพระแพง ครั้งหนึ่งท้าวแมนสวงได้ยกทัพไปตีเมืองสอง ท้าวพิมพิสาครยกทัพไปต่อต้านจนตัวต้องสิ้นชีพไปบนคอช้าง ท้าวพิชัยพิษณุกรผู้เป็นพระราชโอรสจึงกันพระศพของพระบิดาเข้าเมืองแล้วปิดประตูเมืองจึงทำให้รักษาเมืองสองไว้ได้ ฝ่ายท้าวแมนสวงเห็นว่าตีเมืองสองไม่ได้แน่จึงยกทัพกลับคืนพระนคร ทางเมืองสองได้ทำพิธีอัญเชิญท้าวพิชัยพิษณุกรให้ขึ้นครองราชย์สืบต่อจากพระราชบิดา โดยให้พระเพื่อนและพระแพงไปปรนนิบัติเจ้าย่าผู้เคยเป็นชายาของท้าวพิมพิสาครที่ประทับอยู่อีกพระตำหนักหนึ่ง ส่วนทางเมืองสวงนั้นท้าวแมนสวงไปขอพระนางลักษณวดีให้แก่พระลอ เมื่อท้าวแมนสวงสิ้นพระชนม์พระลอก็ได้ขึ้นครองราชสมบัติสืบต่อมา ความงามของพระลอนั้นเป็นที่เลื่องลือไปโดยทั่ว เมื่อพระเพื่อนและพระแพงได้ทราบข่าวก็เกิดอาการหลงรัก มีอาการกินไม่ได้โศกเศร้าอยากเห็นหน้าพระลอเป็นอย่างยิ่ง จนนางรื่นนางโรยเกิดความสงสาร จึงได้ไปติดต่อหมอทำเสน่ห์หลายคนแต่ไม่เป็นผลสำเร็จ สุดท้ายจึงได้ไปหาปู่เจ้าสมิงพราย ปู่เจ้าสมิงพรายนั้นได้เล็งญาณดู จึงรู้ว่าบุคคลทั้งสามนั้นต้องมาชดใช้กรรมร่วมกันในชาตินี้ จึงรับปากช่วยการทำเสน่ห์ไปที่เมืองของพระลอ ครั้งแรกนั้นได้ใช้อาคมลูกกลมติดเหนือยอดยางขนาดเจ็ดคนอ้อมแต่ไม่สำเร็จ จึงทำซ้ำโดยใช้ธงสามชายลงอาคมปักบนยอดตะเคียนใหญ่ขนาดเก้าคนอ้อม แต่ทางเมืองสวงมีหมอสิทธิชัยช่วยแก้อาคม ต่อมาครั้งที่สาม ปู่เจ้าสมิงพรายจึงเรียกผีเมืองสองไปสู้กับผีเมืองสวง ปรากฏว่าชนะจึงใช้สลาเหินหรือหมากบินไปตกลงในขันหมากของพระลอ พระลอหยิบหมากมาเคี้ยวทำให้พระลอถูกเสน่ห์จนไม่สามารถแก้อาคมได้ จึงได้ยกพลออกจากเมืองสวงไปเจอแม่น้ำกาหลงกั้นกลาง และได้อธิษฐานเสี่ยงน้ำ ปรากฏว่าน้ำไหลวนเป็นสีแดงฉาดฉานเหมือนเลือด จึงคิดจะกลับเมือง เมื่อปู่เจ้าสมิงพรายเห็นเช่นนั้น จึงเรียกไก่คัดเอาตัวที่สวยงามที่สุดเสกผีเข้าสิง ให้ไปล่อพระลอ เมื่อพระลอเห็นไก่ที่มีความสวยงาม จึงเกิดความรู้สึกอยากได้ จึงได้ไล่ตามไก่ จนพลัดหลงเข้ามาถึงอุทยานดอกไม้หอมของพระเพื่อนพระแพง พระลอจึงได้ปลอมตัวเป็นเจ้าสีเกต ส่วนนายแก้วนายขวัญนั้นที่ตามมาด้วย ได้ปลอมเป็นนายลักษณ์นายราม เข้าตีสนิทนางรื่นนางโรย จนเกิดการรักใคร่ได้เสียกัน และพาพระลอไปพบกับพระเพื่อนพระแพง ในสวนนั้น พร้อมกับหลบซ่อนอยู่ในที่ประทับของพระเพื่อนพระแพง เป็นเวลาครึ่งเดือน ความทราบถึงท้าวพิชัยยพิษณุกร จึงได้ลอบดูเหตุการณ์ เมื่อท่านเห็นพระลอก็เกิดความรักความเมตตา จึงทรงอภัยให้ และตรัสว่าเมื่อได้ฤกษ์งามยามดีจะทำพิธีอภิเษกสมรสให้ แต่เมื่อเจ้าย่ารู้ข่าวนั้น เกิดความแค้นและผูกใจเจ็บ จึงสั่งให้ทหารกำจัดพระลอเสีย โดยอ้างว่าท้าวพิชัยยพิษณุกรให้สิทธิ์โดยดำเนินการเป็นความลับ เมื่อตกดึกทหารจึงลอบจับพระลอ แต่พระลอคิดจะสู้ พระเพื่อนพระแพงนางรื่นนางโรย ทุกคนยอมตายเพื่อช่วยสู้รบ ปกป้องพระลอ และให้พระเพื่อนพระแพงและพระลอหนีไปด้วยกัน แต่เมื่อถึงประตูปราสาทไม่อาจต้านทานกำลังทหารได้ จึงถูกทหารยิงด้วยธนูหน้าไม้อาบยาพิษ ทั้งพระเพื่อนพระแพงพระลอสิ้นชีวิต พร้อมกันนั้นในลักษณะ ยืนพิงกันตายโดยถูกตรึงด้วยลูกธนูหน้าไม้โดยไม่ล้ม เมื่อท้าวชัยยพิษณุกรทราบข่าว จึงสั่งให้ทหารจับเจ้าย่า พี่เลี้ยงของพระเพื่อนพระแพงไปประหาร พร้อมแจ้งข่าวไปยังเมืองแมนสวง เมื่อพระนางบุญเหลือทราบข่าว จึงได้แต่งทูตพร้อมเครื่องบูชาศพ เดินทางไปยังเมืองสอง เพื่อถวายพระเพลิงศพ แล้วก็ให้สร้างสถูปขึ้นเพื่อบรรจุอัฐิอังคารสามกษัตริย์ นับตั้งแต่นั้นมา เมืองสวงและเมืองสองก็กลับคืนดี มีไมตรีต่อกัน สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ ได้ประทานอธิบายเกี่ยวกับหนังสือลิลิตไว้ในหนังสือบันทึกสมาคมวรรณคดีปีที่หนึ่ง ฉบับที่ห้า วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่
ร้อยเจ็ดสิบห้า ว่าวรรณคดีลิลิตพระลอแต่งในสมัยอยุธยา เป็นนิทานเรื่องอาณาเขตล้านนา พระเจ้าแผ่นดินพระองค์ใดพระองค์หนึ่งเป็นผู้ทรงประพันธ์ เมื่อดำรงพระยศเป็นพระราชโอรส แต่งขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ราวในระหว่างพุทธศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด จนถึงพุทธศักราชที่ สองพันยี่สิบหก ก่อนรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เพราะหนังสือจินดามณีที่พระโหราธิบดีแต่งในรัชกาลนั้น ได้คัดเอาโคลงลิลิตพระลอมาใช้เป็นแบบโคลงสี่สุภาพ เพราะเอกโทตรงตามตำราหมดทุกอย่าง เสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอย เสียงย่อมยอยศใครทั่วหล้า สองเขือพี่หลับใหลลืมตื่นลือพี่ สองพี่คิดเองอ้าอย่าได้ถามเผือ จากบทประพันธ์ข้างต้นเป็นบทประพันธ์ที่เป็นวรรคทองของลิลิตพระลอ ซึ่งเป็นยอดของลิลิต เพราะลิลิตพระลอมีอรรถรสที่มีความสมบูรณ์ครบทุกด้าน ทั้งความบันเทิง ปรัชญาที่สะท้อนวิถีชีวิต มีลักษณะเด่นแสดงออกถึงความมีอำนาจ ความมีฤทธิ์ ความรัก ความหลง ความกตัญญู ความจงรักภักดี ความพยาบาท ผูกอาฆาต ความเศร้าโศก และความตายอันเป็นกฎอนิจจัง
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสนุกกันบ้างไหมครับหวังว่าทุกคนจะนำความรู้ไปปรับใช้ในการเรียนการสอนต่อต่อไปนะครับกระผมนายมงคลศรีสังขารขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอขอบคุณครับ